อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราได้ยินเสียงพี่ยูโรหัวเราะ ทางนู้นนะคะตีเหมือนพี่ยูโรจะมา อ่าไหว้ปู่ขอพรก่อนกลับขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ป้าท้ายบ้านไม่ได้ไปบ้านพี่ยูโรนะคะ อยู่กับ ย่าเฝ้านานะคะเนาะ ได้ยินหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ได้ยินเสียงแล้วแล้วเราก็ นั่นนะคะรถพี่ยูโรจริงๆด้วยนะ เห็นเดินมาตรงนี้นะ ใส่แต่อยู่ข้างบนหรือเปล่า เอา เอาเห็นเดินมาทางนี้ เดินกลับแล้วเหรอ ฮ่า ฮ่าฮ่า ได้ยินเสียงพี่ยูโรอยู่เลย
ไฟแช็กอยู่ไหนนะ
ฮะไฟแช็กอยู่ ตรงโน้นไม่มีเหรอ อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
อยู่กับป้าไทยบ้าน
นี่นี่มันอยู่ตรงนี้มันกองอยู่ตรงนี้
ได้เราจะต้องมาไหว้ปู่ก่อนก็กลับ อ๋อนี่เหรอรู้จัก
เมื่อกี้เดินมาไม่ใช่เหรอ
ก็เดินมาเห็นอยู่แต่ไม่ไม่รู้อะไร คิดว่ากล้อง อ๋อเหรอ น่ากลัวมากอ่ะแรงไหม จุดเองดีกว่าไหมมันจะถึงจะถนัด
นี่ ไม่ไร พี่เออเออ
ลุงทำอะไรไถนาอีกแล้วเหรอโอ้โห
ไถนา คนอะไรไม่รู้
เงือดไหล
บ้างานจังเลย ทำแบบไม่เหนื่อย
เหมือนที่ยูโรนี่แหละ
เหมือนพี่ยูโรเหมือนกันโอ้วันนี้ตะกร้าใหม่เลยนี่รู้นะว่าใครเอาไปให้อ่ะ จำสีได้
ชอบมากเลยชอบแบบนี้แต่ไม่มีใครให้เราสักที
อ๋อมีวันนี้เลยใช่ไหม ได้กี่ลูกอ่ะพี่ยูโร
สามใบ
เหรอเลือกเอาสามใบเหรอ
ใช่
อ่ะนี่นะพี่
ใส่รองเท้าขึ้นหรือเปล่า
ใส่ขึ้นมาเลยค่ะไปถอดหน้าปู
สกปรกเนาะ ไม่ใช่ตะกร้าหวายนะอันนี้อันเดียว
อืม ก่อนกลับขอนแก่นคือว่ามาไหว้ครั้งนี้ไม่ได้กลับมาแล้วใช่ไหม บินเลยใช่ไหม
กินจาก
บินลัดฟ้าแล้วนะคะ
รัดฟ้าแล้ว
โอ้บินลัดฟ้าแล้วนะคะ เอฟ ซี จ๋า โอ้ยสวคงยังเหงาน่าดู ไหว้ก่อนกลับนะสิ โอ้พี่ยูโรก็มาขอพรก่อนกลับขอนแก่นนะคะ
สาธุ
สาธุให้เดินทางปลอดภัย
ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
นี่ หาเสื้อไม่เจอ เจอตัวนี้ตัวสุดท้าย
ฮะไปอยู่ไหนอ่ะ
แปลกมากเลย
เหรอ
ในตู้ไงไม่มีอะไรใส่แล้วเหลือตัวนี้ไว้ให้สุดท้าย
ฮะ
ทุกทีเลย ทุกทีเลยไปไหนก็เหลือตัวนี้สุดท้ายจริงๆ ไปวัดก็เหมือนกัน
<laughs> เออ
งงมาก
เออ งงมาก ไปไปแล้วนะคะ
คุณจะเกิดวันอะไร
วันอาทิตย์
นี่พอดีเลย
ก็นี่ไงขึ้นช่องทางนี่ไง
นี่ไง ไปพี่ยูโรเกิดวันเดียวกับป้าที่บ้านเลย ป้าที่บ้านก็เกิดวันอาทิตย์เหมือนกันนะ
องค์สุริยะนาคราช
เออองค์เสือป้าที่บ้านก็เกิดวันอาทิตย์นะพี่ยูโร
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ยหันมาทางนี้ใหม่ที่สวยมากไงวงกลม
ไหนทางไหนสวย
โอ้
อ๋อแสงมันสะท้อนมาพอดี
โอ้ยสวยมากเลยเสือขึ้นมาเร็ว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 
โอ้แสงส่องมาจากโน้นพอดีไง
ฮ่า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 
อย่าถ่ายเท้านะ
โอ้สวยสวย
สวยมากนางฟ้าจะกลับแล้วนะ <laughs> เซ็กซี่มากเลย
สวยสวยสวย
อย่าดูตรงโหนกนะ
<laughs> โอ้
แต่เมืองนอกเขานิยมแบบเนี้ย
อ่า
อืมใช่
เขาไปทำด้วยนะเมืองนอก
อ่า
เราจะไปทุบออก
เขาชอบคนหน้าหน้าเหลี่ยมดูคม
เราจะทุบออก
เออ
อย่าลืม
คนไทยต้องทุบออกจะได้เรียวๆแต่ต่างประเทศก็ชอบ
อย่าลืมส่งมาให้ด้วยนะเสือ ส่งยาให้พี่แล้วพี่จะเข้าร้านยาไปซื้อละ
ยาอะไรอ่ะ
ไอ้ยาไอ้
เนี่ย มันหายใจไม่ออกเวลาลมมันเยอะ
เวลากินแล้วมันอึดอัดแน่นท้องไง
ไม่กินก็ไม่ไม่กิน
มันค่อยเลย
อ่า
ก็เป็น
กินไอเอ็กช่วยได้
อย่าลืมนาฬิกาไว้ตะกร้าผ้าน้องมันจะเก็บไปซักหรือเปล่า
อืม
จะกลับไปอีกก็ลังจะไรอยู่
อืม อ๋อกลับไปจากนี่ก็ไปขอนแก่นเลยใช่ไหม อืม
สามชั่วโมงครึ่ง
ว่านางฟ้าไม่มีอยู่กิน
ชาร์จแบต เสียบให้หน่อยค่ะลืมหรือเปล่าไม่ได้เลยเนี่ย
ขับรถดีๆนะอย่าหลับนะ
โอ้มุมนี้ยิ่งสวย
อืม
เอาแล้วลืมที่ชาร์จแบตไว้ฟังที่บ้านไม่ได้แล้วเนี่ยจะกลับไปเอา
ได้ลองดูให้ก่อนก็ได้
อืม
อันไหนของฝากเสือ
นี่
ว้าว
กินแค
ว้า
่
เป็นสกินแคร์
ไม่ได้ให้อะไรเลย
สำหรับ สุภาพบุรุษ
และสุภาพสตรีได้
Complete Scrub
เสือก็จะมีแฟนเพราะใช้อันนี้แหละ
Experience
ไม่ได้ ไม่เคยไม่ให้อะไรให้เสือเลยไม่มี ก็เลยต้อง ดูก่อนว่าลืมไหม
ตอนนี้กำลังหาสายชาร์จอยู่
อืมหาสายชาร์จอยู่ในซอก รถตรงไหนละมั้ง
เสื้ออยู่ไหนไอ้กระเป๋าอยู่ไหน
หืม
จะได้ไม่ไปไง
ถ้าขี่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 รถขับรถไปถึงเมืองนอกได้ก็ดีเนาะ เนาะไม่ต้องขึ้นเครื่อง
ไปได้โอ้ไม่ลืมค่ะนาฬิกาอยู่นี่
อืม
อ่า
อืม
โอ้ย
ของมีค่า
อืม
ของที่มีค่ามีมูลค่าทุกอย่างไม่ลืมนะ
เกือบฉัน เกือบ
อืม
เกือบจะ ขับรถไปอีกแล้ว
อืม
กำลังจะปิดประตู
อืม
ติดทำไมล่ะป้าดา ที่ชาร์จแบต
มี มี เอฟ ซี วี ไอ พี มายังปิดไม่ได้
อืม
นั่นแหละก็โอ้ลงไปปิดประตูก่อนแล้วได้ยินเสียงคุยกัน
ได้แล้ว อ่า
อืม
ที่ชาร์จแบตไม่เห็นจริงๆอ่ะ
นะ
เอาเมื่อกี้เจออะไรอ่ะ
อืม
นาฬิกา
นาฬิกา
ที่ชาร์จแบตทั้งสองอันเลยไม่มี
อืม
ตายแล้วต้องกลับอีกเหรอเนี่ย
อืมอืม
โอ้ยอิดแปลงกู
อืม
โอ้ยยังอยู่ค่ะ
อ่า
โอ้ย มันมีหลายชั้นโอ้ย
สวัสดีค่ะ
ปู่บอกว่าอยู่ในกระเป๋าเนี่ยแหละหา
เออ
ใช่ไหม
ก่อนอ่า
เออ
โอ้ยเหนื่อย
คุณยูโรก็ก่อนเดินทางนะคะก็มา
เออ เฮ้ย
ขอพรกับปู่ก่อนนะคะ
โอเคนะคะทุกคนไปแล้วป้าดาอย่าลืมนะเพาะไอ้เม็ด
จ้าเออ
นั่นไว้ดูแลให้ด้วย
อืม
ค่ะไม่ลืมค่ะ
เอาไปเพาะยังไง
ก็ยังค่ะ
มันสองเม็ดสองต้นนะ
อืม
ค่ะถ้ามันไม่งอกเราจะทำยังไงคะ
ไม่งอกก็ป้าดาต้อง
เอาให้มันงอกอย่างเงี้ย
ลงโทษ
อืมบังคับให้มันให้งอกให้ได้
ลงโทษป้าดา คว่ำบาตร
อืม <chuckles>
ขอบคุณทุกคนบ๊าย
ค่ะบ๊าย
บ๊ายบายคร
บาย
บายขอบคุณพี่ยูโรด้วยนะ
ับ
ย่าชี้ไป
ขอบคุณที่
คะ
ไหนละ
ดูแล
ค่ะ
ย่าชิ
อย่างดีทุกวันอ้วนท้วนน้ำหนักขึ้นทุกคน
เออ เออ
เสือบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนไม่มีเวลา
อืม
ไม่มีเวลาลด
ไม่มีเวลาลด
<chuckles>
เออ
พี่ยูโรไปวันนี้เราเราไม่ต้อง
เลย
เออเราจะลดจริงจังแล้ว
กินแล้วนะเย็นเนี้ย พรุ่งนี้เราค่อยกินขนมจีนเนาะ <chuckles>
ยังยังมีขนมจีนอยู่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ <chuckles> พรุ่งนี้กินมื้อเช้านะ ไปแล้ว
มาส่องเลขทะเบียนนำโชคครับ
คอร์ด คอร์ดคอร์ดเรนเจอร์เหรอเสือ ฮะ อะไรไอเนี้ย รถอะฟอร์ด
ไอเว้ย
เอเวน
ไอเว้ย
เอเวไม่รู้จักเว้ย
อ๋อนี่ไงชื่อรุ่นเขาอยู่นี่
เอเว อ๋อ
เชฟโรเลตดูราแม็กซ์
เนี่ยค่อยก็บอกแล้วอะ
ดูราแม็กซ์
อืมค่อยก็บอกคอร์ดเรนเจอร์อืม
Happy birthday คุณยูโร
โอเค
Thank you.
Happy
Happy
Day
birthday
birthday
to you อ่า
ขอให้ร่ำร่ รวยๆและสวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
เออ
ขอให้อายุมั่นขวัญยื
สวยแน่ปีหน้า
ฮะ
น
โบกมือเหมือนนางงามโบกมือโบกมือเหมือนนางงาม
ปีหน้าเก็บเงินก่อน
เออ เออ
ขอให้อายุยืนยาวเด้อ
เออ
อ่าดูดู
ไปแล้วนะ โอ้โห
เก้าแปดเจ็ดหนึ่ง
มา
เลขสวย
ไปแล้ว
เชฟโรเลตโคโลราโด
มา ค่อย เนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่ฟอร์ว่ะ
เอาค่อยว่าฟอร์ดเหรอ
อืม
ชีฟโรเล็ก
เชฟโรเลต
พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าอากาศเย็นๆ คุณยูโรก็โบกมือ bye bye นะคะ
ลัดฟ้าไปแล้วนะคะเยอรมันใช่เปล่าวะ
ไปเยอรมันนะคะ
ใช่ไหมปุ๊ประเทศเยอรมันนะ
เราก็รออยู่ที่
เยอรมัน ไปทำงานที่เยอรมันอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะก็ให้เดินทางปลอดภัยนะคะนางฟ้าที่แสนดี